สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวกันค่ะ ก่อนนี้ไปทำอะไรมากินข้าวกันก่อนนะพี่น้องนะ ลุงบ่าวมันกินแล้วพี่น้องเออ ลุงบ่าวเหนื่อยมาถึงทนไม่ไหวกินแล้วไปเอาวัวแล้วนะพี่น้องนะ ว่างข้าวปุ้ยทำกับข้าวเสร็จลุงบ่าวกินไปเรื่อยๆนะพี่น้องเออ แล่ลุงบ่าวตักข้าวไว้ให้ เห็นไหมพี่น้องนี่ จามเติบ ไม่รู้กินหมดไหมใกล้ๆนะพี่น้องนะ นี่ถ้าปูแกงพริก ปลาไส้นะพี่น้องนะแกงพริกปลาไส้ ใส่ใบรา แล้วก็ ผัดมึกนะพี่น้องนะกับผัก แล้วนี่ก็ ปลาไส้นะพี่น้องทอดมิ้นปลาไส้ ไม่ขายเรื่องนะพี่น้องนะ ขี้มิ้น มด อย่างอยู่หัวเดียวไม่พอ ซี่ไม่ขายเรื่องเท่าใดพี่น้องเออมาค่ะมากินกันเลย อ่าแล้วนี่สะตอปลาติ้นพี่น้องเออ กินไม่รู้กี่วันแล้ว อย่าไปเยี่ยวนะพี่น้องนะ มาค่ะกินข้าวกันเลยค่ะ ร้อยนี่พี่น้องเออ คั่วพริกป่าไส้ ใช้มือนะพี่น้องนะ พี่ริด นอลูกตอพี่น้องเออ ไว้ปนไปเก็บยอดมันปูก็ ไม่ได้ไปนะ ลุงบ้าว่าอยากแกงส้มพี่น้องเออไปแกงก็เจ้าเรา ถ้าปูซื้อใบรามานะ เดี๋ยวมันเหี่ยวจะไหวหลายวัน ปลูกไม่ติดพี่น้องเออปลูกหรือก็ปลูกไม่ติดนี่ ไว้ปลูกเอาไว้แกงมั่งอะพี่น้องเออ เอามากี่ต้นปลูกตายหมดพี่น้องเออ ยกต่างตัวพี่น้องนะยกกลาง ไม่รู้นอนไม่นอนพี่น้องเออต่อ มันดีแต่ว่า อยากไล่วันละพี่น้องเออแกงปลาใส่ ซื้อมาร้อยนะพี่น้องนะได้หลายตัว ไม่จ่ายแป้งนี่พี่น้องเออเดี๋ยวนี้ ข้องทุกนี่พี่น้องเออภูเก็ต ใกล้แป้งไม่ตีใกล้ก้อยนะพี่น้องนะ อยากแกงปลาเสียบอะพี่น้องเออ ใส่แกงหนำเกลือกินร้อยพี่น้องเออ ไม่ลุงบ่าวตักมาให้จำเติบพี่น้องเออ แกงมันจะเผ็ดแรงพี่น้องซื้อเครื่องก็มาใส่ แหล่แดงมันเนี่ยพี่น้อง ไม่ใช่เป็ดนี่ ปลาใต้ทอดนะพี่น้องนะ ทอดนึ่ง ซี่ไม่ค่อยเรื่องจัดจานที่มีหน่อย แกงส้มก็ร้อยพี่น้องเออปลาใต้เนี่ย บ้าวยัดแกงส้ม มันก่อนได้ปลาใต้มาก็ไม่จะได้คั่วพริกพี่น้องเออแกงส้มมันหนุ่มบ้าวจัด ขึ้นดีๆพี่น้องเออปลาใต้เอา ตัวมันเล็ก กลางนี่ติ้มก็ วันนี้เลิกงานเร็วนะพี่น้องก้าวพวนเลิกที่โมงทุกวันแล้ว แต่ลุงบ้าว ไม่แน่นอน วันนี้เลิกเร็วแต่ว่า ได้กลับบ้านเร็ว เรียกว่าวันนี้ไม่ยากเลยที่ ข้าวไม่ตกตึงทองที่พี่น้องนะลุงบ้าวว่ายังไม่ได้กินข้าวที่เรียกว่าวัน ลุงบ้าวรีบกินเสร็จไปแล้วพี่น้องก็ไปเอาวัว อ่าตายตายนะพี่น้องนะรถมาแล้วแกงใส่ขี้มิน กินคนเดียวลูกตองรู้มดไม้นะพี่น้องนะ กินมดจ้องควักนี่ก็แค่ได้อะ อยู่นี่ต่อไม่ต้องซื้อพี่น้องเออ เรื่องข้างๆ พอเขามาขึ้นที่เขาให้ที่พี่น้องเออกินไม่เสียตัน บ้านกับแคบเป็นนี่นะพี่น้องเออ เลยนั่งอยู่แต่มุมเนี้ย นุกะลังนุกะตีนอน ซื้อมาไหว้ไม่ได้แกะไม่ได้เลยที่อย่างห่อ ผ้าอ้ออ้ออ้อกาวอ้อพลาสติกอยู่เลยนะพี่น้องเออ เพื่อใครมานอนนะพี่น้องเพื่อใครมา แต่ไว้นอน นี่ที่มาอยู่บ้านหลังนี้กับบ้านไหนวัวนะพี่น้อง บ้านไหนสวนสวนเต่าแกที่ถ้าผู้ทำงานที่โรงงานอิฐบล็อกกันพี่น้อง แกมีสวนปาล์มอยู่นี่ด้วย ก็มาอยู่ในสวนแก ไม่อยากไปเช้านะพี่น้องนะอึดอัดไปอยู่บ้านเช้าพี่น้อง พอเลิกงานถึงนะพี่น้องนะอยู่กันแต่ในบ้านนี่พี่น้องเออ ไม่จะอยากออกไปเดินตรงไหนตรงนู้นก็คนตรงนี้ก็คน เดินแล้วมันอึดอัดนะพี่น้อง ถ้าอยู่ในสวนมันนี่เราบายใจนะพี่น้องนะ บ้านถึงว่ามันนี่ขับแคบ มันจะไม่ก่อยบายเหมือนบ้านเช้าบ้านเลยกะแต่ว่าเราอยู่แล้วเราบายใจอะพี่น้องเออ มันอิสระมันพี่น้อง ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวด้วย อืมลุงบ่าวตะก้าวอาจารย์พี่น้องเออ อ๋อเพื่อบางคนสงสัย <laughs> ให้เนฟสี่เด็กๆกันนะ ลูกหลานๆตามมาว่าใส่ ใส่แต่เสื้อแบบนี้มีหลายตัวนะพี่น้องนะ เสื้อโรงงานก็ไว้ให้คนงานอัดอิด แต่ว่าเจ้าปูว่ามันใส่บายนะพี่น้องนะ ใส่ตัวนี้ทุกวัน ไม่จ่ายพี่น้องก็เสื้อมันเหมือน ยังเป็นลังๆนะพี่น้องเออ นี่เอามาตัดปาล์มมั่ง ได้ไปไหนมาไหนมั่ง สักกันง่ายนะพี่น้อง อยู่ในแบบที่เราอยู่ว่าพี่น้องเราบายใจเราไม่ต้องไป ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเลยให้ตามที่เพื่อนเขา ท่านนะพี่น้องนะ ตัวก็ตามไปเราพี่น้อง แต่ไปไหนที่ว่าแต่งไงช่วยที่พี่น้องทำงานไม่ใจ แต่งช่วยไปเดินอยู่ในโรงงานนะพี่น้องเออฝุ่นมั่งใจมั่งแดดมั่งร้อนใจ ไปช่วยเมียพี่น้องเออไม่ดำ ไปกันยาว ลุงบ่าวบัดซี่กันนะพี่น้องเออแม่นออกกลอง แก็บกินนึงบ่เท่าปูไหว ทำคลิปกินข้าวแล้วคิดอีแรงกับพี่น้องแล้วคิดนะพี่น้องนะกินข้าวลุงบ่าวจิ้งไปซะแล้ว ต่อเดี๋ยวให้บัดซี่ตีพี่น้องเออ เนี่ยไปให้พี่น้อง เจ้าปูอัดคลิปเจ็ดนู่นเลยตาต่อมา ใจได้ตักข้าวหมาปันนี้ไม่รู้พี่น้อง ไม่ได้ข้าวผู้มีปากคุณพี่น้องนะ อย่ากินทิ้งกินกวาง กินนะกินให้เม็ด ให้นึกถึงคนที่เขาอดก็ลำบากว่าเราพี่น้องเออ บางที่บางคนก็ไม่จะมีกินนะพี่น้องนะ เรามีจักอีจักอุ้ยอยากกินเล่นกินลูด อยากกินทิ้งกินกวางพี่น้องเออตำกันนี่ท่าปัว ไม่จะดูตู้เคยนะพี่น้องเออ เป็นคนจริงใจนะพี่น้องเออท่าปัว ได้พี่เอ็มเจ็บเคย ไปฉีดยาตำตาว่าที่ให้ที่ให้เรียนนะพี่น้องเออ ไปช่วยลุงบ้าววัววันนั้นฝนตก ค่ายกลับมาแล้ว บ้านเจ้าปูพักอยู่ที่ภูเก็ตนะพี่น้องนะบ้านไหนอ้วนนะ บ้านจริงๆอันอยู่ระนองพี่น้องเออเป็นคนระนองนะ บ้านคนกระบี่คนก็นม เจ้าปูนคนระนองคนทุกสำราญ ดูคลิปแล้วฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่น้องนะ มีอะไรก็ทักมาเล่นมาคุยกันได้ แต่มันวันหยุดจ้าปูมีวันเดียวนะพี่น้องนะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์อันหยุดวันนึง ก็เลยไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านนะพี่น้องเออไปกลับวันเดียวมันไม่พอ ไม่ทันได้ทำอะไรเลยไปตึ้งกลับแล้วๆพี่น้องเออ นึกว่าถ้าได้กลับที่กับปีใหม่ สงกรานต์ที่ผ่านมานี่ก็ไม่นะโควิดพี่น้องเออไม่ได้กลับ กลับเหล็กปีใหม่ อ่า วันหยุดมีสามวันนะเหล็กปีใหม่นะพี่น้องนะ ไปวันหนึ่งไปอยู่วันหนึ่งแล้วก็กลับวันหนึ่งพี่น้อง <laughs> หมดพอดีพี่น้อง ใช้ชีวิตได้คุ้มค่า <laughs> ลุงบ่าวไปไหนไม่ได้นั่น หัวมั่งไก่มั่งทิ้งไม่ได้พี่น้องไปช่วงเก้าปูอะไรก็กลับ แต่นี่เริ่มรู้จักคนที่นี่ไล่คนนะพี่น้องนะ นี่ลุงบ่าวไม่บายนี่ก็กมาเลือนหัวให้พี่น้องเออ เก้าปูบางทีไม่ตั้นไล่ยางลุงบ่าวไม่บาย ไก่มั่งเป็ดมั่งม้ามั่งก็จะจ้านะ ลุกขึ้นหุงข้าวทำกับข้าวเราพี่น้อง มือปั้นยังไม่เลยทำงานพี่น้อง แต่ดีว่างานเจ้าปูนอย่างได้หนังหมาพี่น้อง ไปอยู่ที่ทำงานไม่ใช่เหนื่อยมันอยู่ที่บ้านแน่พี่น้องที่บ้านงานมากเกิน งานมากกว่าที่ทำงานแล้ว แต่แกใจดีแต่ว่าพี่น้องเออ ไม่ได้ว่าแกงย่อ ไปอยู่ที่ไหนไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนนะพี่น้องนะ อยู่มาก็หลายจังหวัดแล้วแต่ว่าไม่ ไม่เคยไปทำงานเป็นลูกจ้างนะพี่น้องนะ มีแต่ไปอยู่ตามสวนได้แบบนี้ก็ก็ไม่บังคับไม่นะพี่น้องนะมันมันก็เมื่อนานนี้จะละอะไรเราตัดปาล์มตัดยางกันนะ แต่ก้าวมาอยู่ในเมืองกันนะถ้าว่าพี่น้องเคยเจอแบบ ระบบคนเมืองกันนะพี่น้องนะมันจะแบบแข่งแย่งชิงดีกันอะไรขนาดนั้นพี่น้อง ถ้าหญิงเจอเจ้านายไม่ดีแล้วก็ลำบากพี่น้องเออ แต่ว่านี่เจ้านายดีนะพี่น้องนะ ช่วยเลือกเกื้อกูลให้นกเอ็นใจคนงาน ไม่ว่าใครจะ ไม่ว่าจะเป็นใครมาแต่น้อยนี่พี่น้องไม่ว่าจะพม่าคนไทย ก็ไม่รังเกียจก็ไม่ดูถูกใครพี่น้องเออ ก็ดีมากๆเลย อืม วางนี้หมดนะพี่น้องนะ เบาตักให้เม็ดหม้อจ้ะ กินเพอแรงเพอพี่น้องเออ ว่ามีจิ้นแล้วนะแรงคนเดียว ทีแรกไม่จิ้นพี่น้องเออ นี่คิดได้ว่ามันหนังแรงกับเผือนนะพี่น้อง เราอยู่กันรอบคนนะพี่น้องนะถึงบอกว่าลุงบ้าวไม่กล้ามา ข้าวมามั่วกับกลองด้วยเลยนะ นี่กันนี่แรงนี่มันเราได้เผือนนี่คนนะพี่น้องเออ น่าพี่ไปไกลเลยพี่น้องเออเนี่ย <laughs> แก่แก่แล้วพี่น้องเออ ค่ะคลิปนี้ถ้าพูดก็จบไปก่อนนะพี่น้องนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตามติดชีวิตสาวปูด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ